คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าการตีในสนามออกรอบเนี่ยแล้วเราชอบตีหลังลูกมีปัญหาเรื่องการตีเหล็กหลังลูกบ่อยมากเลยบางทีได้มาดีๆนะครับแล้วตีหลังลูกเดี๋ยวลองดูคลิปนี้ครับเวลาตีกับสนามหญ้าจริงๆเนี่ยสิ่งที่หัวเหล็กไม่สามารถลงไปโดนก่อนได้เลย คือพื้นที่หญ้าด้านหลังลูกใช่ไหมครับคุณผู้ชม โดนก่อนไม่ว่าหรือน้อยอ่ะยังไงระยะเสียแน่นอนระยะหายแน่นอน ดังนั้นการตีโดนลูกก่อนเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ คราวนี้พอเรารู้ว่าเราต้องข้ามพื้นที่ตรงนี้ไปพื้นที่หลังลูกกอล์ฟเพื่อไม่ให้เกิดอาการตีหลังลูก ดังนั้นเรื่องที่สำคัญเลยคือเรื่องระบบถ่ายน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวมีไอเดียมีคอนเซปต์ให้ทำตามง่าย ๆ แบบนี้ ตอนที่เรา set up เนี่ยกึ่งกลางลำตัวหรือสาบกระดุมของเราเนี่ยฮะจะอยู่ตรงกับลูกกอล์ฟถูกไหมฮะ ในมือหวายเป็นเหล็ก 7 ตอนนี้เหลืออีกประมาณ 150 หลานะครับสาบกระดุมตรงนี้จะตรงกับลูกกอล์ฟกึ่งกลางลำตัวตรงกับลูกกอล์ฟคราวนี้หลังจากที่เรา backswing ขึ้นไปเสร็จจนสุดแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะ downswing ครับคุณผู้ชม ต้องเกิดการเคลื่อนน้ำหนักมาทางฝั่งซ้ายของลูกกอล์ฟนะฮะจะเห็นว่าตอนนี้สาบกระดุมของหวายอยู่ทางซ้ายของลูกกอล์ฟแล้ว พอเป็นลักษณะนี้มันจะทำให้เมื่อเราปล่อยไม้กอล์ฟลงมาแล้วมันโดนบริเวณหน้าลูก และโดนหญ้าปุ้งเกิดเป็นรอย divot ระยะไม่หายนะครับ ระยะดีดูอีกทีนะครับ พอเราขึ้น backswing เสร็จ สิ่งแรกที่เราต้องทำก่อนเลยคือระบบถ่ายน้ำหนักฮะเคลื่อนน้ำหนักมาฝั่งซ้ายของลูกกอล์ฟเล็กน้อยแล้ว Swing นะครับ คราวนี้ไม้กอล์ฟเนี่ยมันจะมาตกบริเวณหน้าลูกกอล์ฟนะฮะแต่ถ้าเกิดเราขึ้นไปแล้วเรารีบตีทันที โดยที่ยังไม่เกิดระบบถ่ายน้ำหนัก คุณผู้ชมจะเห็นว่าไม้กอล์ฟเนี่ยมันมีโอกาสจะโดนหญ้าข้างหลังตรงนี้เยอะมาก หลังลูกแน่นอนไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวเอาคอนเซปต์เอาไอเดียง่ายๆอย่างนี้ไปซ้อม พื้นที่ที่เราต้องการให้ไม้มาตกกระทบ คือหญ้าบริเวณหน้าลูกกอล์ฟตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราขึ้นไปเราจะเคลื่อนน้ำหนักแล้วค่อย Swing นี่ฮะ backswing เคลื่อนน้ำหนักแล้วค่อย Swing นะครับ เราไม่ต้องการโดนพื้นที่ตรงนี้เลยอ้าวลองดูฮะ เกิดระบบถ่ายน้ำหนัก โอเค คราวนี้ลูกที่เรา drive มาดีๆ มาขึ้นกลางแฟร์เวย์สวยๆ มันก็จะไม่เสียหายหรือน่าเสียดายโดยการตีหลังลูกหรือตีฉึกลูกไปนิดเดียวนะครับ ลองเอาคอนเซปต์ง่ายๆแบบนี้ไปซ้อมกันดูนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ